สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Averā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย Abyāpajjhā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย Anīghā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย Sukhī attānaṃ pariharantu จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลาย ที่เกิดเป็นชราภุชะ ที่เกิดเป็นอัณฑชะ ที่เกิดเป็นสังเสทชะ ที่เกิดเป็นโอปปาติกะ จงได้รับส่วนบุญกุศล ผลบุญ ทุกถ้วนทั่วทุกตัวสัตว์เทอญ ด้วยบุญญกรรม ข้าพเจ้าได้ทำ ทั้งกายวาจา อีกทั้งน้ำใจ เลื่อมใสศรัทธา วันนี้จงมา อวยผลบันดาล ให้อุปัชฌาย์อาจารย์แห่งข้า บิดามารดา ญาติกาวงศ์วาน จงเกษมสำราญ ทั่วหน้ากันไป สุริยันจันทรา องค์พระราชา ผู้ผ่านภพไกล ผู้มีพระคุณ ทุกรุ่นทุกวัย เชิญรับเอาไป แต่ล้วนส่วนบุญ อินทร์พรหมยมยักษ์ เสือเมืองเรืองศักดิ์ ทรงเมืองการุณ เพื่อนฝูงทั่วไป ที่ได้อุดหนุน เทพผู้ทรงคุณ จตุโลกบาล มนุษย์และสัตว์ คู่แค้นเคืองขาด จองเวรล้างผลาญ ตีด่าข้าไว้ ด้วยใจเป็นพาน จงเกษมสำราญ เลิกจองเวรภัย เชิญรับกุศล ที่ข้าแผ่ผล อุทิศส่งให้ และจงสำราญ เบิกบานกายใจ จนกว่าจะได้ รู้ถึงนฤพาน ด้วยบุญญกรรม พร้อมคำอธิษฐานที่ว่ามานี้ เป็นที่ชื่นบาน ขอจงบันดาล ฉับพลันทันใด ให้ข้าบรรลุธรรมจักขุ โภคาภิสมัย ตัดอุปาทาน ตัณหาขาดไป สันดานผ่องใส ปราศจากเลวทราม สติปัญญา ความเพียรแก่กล้า ความคิดดีงาม ทุกชาติทุกภพ ประสบแต่ความสุขอย่างสวยงาม ตราบเท่านฤพาน มาราธิราช อย่าได้โอกาส ตามผจญผาน มุ่งทำสิ่งใด ขอให้การงานสำเร็จสำราญ ตลอดปลอดภัย เดชะพระพุทธ พระธรรมบริสุทธิ์ พระสงฆ์เป็นใหญ่ จงเป็นที่พึ่ง กำจัดเวรภัย อันตรายใดๆ จงนิราศปราศเทอญ